สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของยิน Babyyeneyeon นะคะ วันนี้นะคะยินก็จะมาแต่ง รูปจีนนะคะ เป็นนางเอกจีนในยุคปัจจุบันนะคะแต่งแบบงานผิวอะไรประมาณนี้นะคะ เขาจะไม่เน้นงาน makeup เท่าไหร่ เขาจะเน้นงานผิวนะคะ ส่วนของนางเอก ยินก็จะขึ้นรูปของคนนางเอกจีนนะคะ ที่ยินดูอยู่แล้วยินรู้สึกว่าเขาแต่งแล้วแบบออกมาแบบงานผิวสวยมากนะคะ ยินก็งั้นเรากลับไปดูหน้าสดกันเลยค่ะ นี่นะคะครีมกันแดดก็สำคัญเหมือนกันนะคะ ยินจะลงเป็นตัวนี้นะคะ อี อี Clean แตงโม ยินจะลงตัวนี้นะคะ ทั่วบริเวณใบหน้า และลำคอเลยนะคะ ครีมกันแดดนี่ลงเยอะๆได้นะคะ เพราะว่า มัน หน้าเราต้องกันแดดจริงๆ ของคนจีนเขาไม่ต้องคนจีนเขาจะไม่ทาคอกันนะคะ แต่ว่า ของเราต้อง ลงนะคะ
คือยีนทาหน้าอยู่นะคะ แต่ว่ายีนหาคลิปไม่เจอ ก็เลยต้อง ลัดไปนิดนึง
ประมาณนี้นะคะ ผิวก็จะดูใสเหมือนกับ ใสมากๆ คือเขาจะเน้นผิวแบบนี้นะคะ คนจีนผิวก็เลย ใส มากๆนะคะ บอกว่าคิ้วเพชรตัวนี้นะคะ เป็นเนื้อ matte นะคะ พอทาลงไปแล้วไม่ต้องกลัวเยิ้มระหว่างวันนะคะ คืออยู่ไทยอะใช้ได้ เพราะว่าตัวนี้ เนื้อ matte นะคะ ไม่มัน แน่นอน ถึง cushion จะ matte เหมือนรองพื้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็นวันที่ร้อนมากๆ น่าจะอยู่ประมาณ สามสิบห้าองศามั้งคะ ยินก็เลยจะใช้แป้งเซตตรง T-zone นิดนึงเพื่อให้มันแบบ ดูไม่มันเกินนะคะ นี่ เซตเรียบร้อยนะคะ เซตเฉพาะ T-zone นะคะ ให้มันรู้สึกแบบว่า ไม่สามารถเยิ้มได้ระหว่างวันนะคะ เราจะไม่เซตใต้ตานะคะ เพราะวันนี้ไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์ มันจะออกน้ำตาลแบบนี้ทุกคน ดู เป็นน้ำตาลแบบเทาๆนะคะ นี่นะคะ คนจีนเขาจะนิยมเขียนแบบ คิ้วตรงๆนะคะ ยินจะเขียนให้ดู เราจะเขียนใต้ท้องคิ้วก่อนนะคะ ประมาณขนคิ้วที่เรามีอยู่ ตรงนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะไม่เข้มนะคะจะเขียนถึงกลางคิ้ว แล้วก็เริ่มมา เพิ่มตรงกลางตรงด้านบนนะคะ แล้วเราก็จะมา shading เกาะหน้าเดียวนะคะ ใช้สีที่ใช้ประจำนั่นก็คือสีนี้ จะ contour ที่ กรามก่อนนะคะ contour ตรงนี้ลงมานะคะ แปรง แล้วตรงนี้ มันจะดูมีมิติเห็นหรือเปล่าว่าหน้าเราจะเรียวแล้วก็คมขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะเราจะมา contour จมูกด้วยนะ contour ก็จะไม่ได้ contour มากนะคะ เพราะว่าดาราจีนนะคะเขาจะเน้นงานผิวใช่ปะเน้นงานผิวที่สวยแล้วก็จะไม่ ทำนะคะเราก็จะ contour แค่ตรงนี้ ตรงหลุมตรงนี้นะคะ ให้มันลึก มันก็จะลึกเป็นประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะ ที่ปลาย เบนที่เหลือจากแปรงเรานี่แหละ นี่เราก็จะได้จมูกแล้ว พุงหลังจากนั้นนะคะ การที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือการลงสีตา นี่นะคะยินจะใช้สีนี้ สีที่แบบออกชมพูนุดๆตรงนี้นะคะ ใช้สีเดียวนะคะ ในการลงตา มันสวยนะทุกคนลงแค่สีเดียวก็สวยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ยินจะมาดัดขนตาแล้วก็ปัดมัสคาร่านะคะ เขาจะไม่กรีดอายไลเนอร์นะ เพราะว่าอยากให้ ตาดูเบาบางนะคะ ของ ตาลนะคะ เป็นของ Maybelline ตัวนี้กันน้ำติดทนมาก จากนั้นเราก็จะใช้ตัวนี้ด้วย นี่นะคะยินจะใช้ของคิ้วเพชรอีกแล้ว เป็นปัดแก้มสีชมพูตุ่นนะคะ เป็นแล้วขึ้นไปอย่างนี้ ทำอีกข้างเหมือนกันนะคะ แล้วก็ขึ้นไป นี่นะคะเป็นสีจันทร์ เป็นเล็บสีจันทร์นะคะ เบอร์ เบอร์ เอส สิบ วอร์มไปที่มือก่อนนะคะ เพราะว่าอยากได้ปากที่แบบชุ่มฉ่ำอวบอิ่มแบบ สีที่แบบธรรมชาติมากอะไรประมาณนี้ เป็นสีปากของเราเองหรือเปล่า เนี่ย แล้วก็จะแต้มลงปากนะคะ ใช้สีเดิมเลยนะทุกคน ทาในปากได้ มันจะเป็นสีที่แบบออมเบรเงี้ย มันจะสวยมากนะ เกลี่ยนิดหน่อย ให้มัน smooth มัน smooth มันจะ smooth กันอย่างนี้นะคะ คือแต่งง่ายมาก แล้วก็เป็นอันเสร็จ ลุคนี้ก็แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเผื่อใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็มาเจอกันใหม่รอบหน้านะคะ บ๊ายบาย